สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master ในคลิปนี้เราจะมาทำการทดสอบระบบนะครับของเจ้า Reveton กันนะครับว่าเป็นอย่างไรในเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟ SEA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นค่า status ของเขานะครับผมก็คือ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 9.0 อัตราการเร่ง 12.4 การเลี้ยว 11.8 drift มุมแคบนะครับ 10.4 แล้วก็ drift มุมกว้างอยู่ที่ 11.7 นะรถคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สายของมันก็จะเป็น balance ตรงกลางๆนะครับ แล้วก็มี Passive Skill ติดตัวนะครับ เป็น ระบบ แรงดันอากาศนะครับผมตรงนี้นะครับ เอามาใช้งานนะครับ เวลาที่มันมีอากาศเข้ามายังตัวเครื่องเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วนะครับผมทำให้เกิดความเร็วรถมากขึ้นนะ เป็นแรงมาของรถนะครับผมแรงดัน ID นะตรงแบบนี้นะ อากาศเข้าเยอะฮะ ไปดีฮะ ประมาณนี้ เราจะไปทำการทดสอบระบบกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเราจะทำการทดสอบที่ 0 1 3 แล้วก็ 5 ECU กันนะครับ การจูนนะครับผมปรับไปที่ 2 3 3 3 2 นะ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ อันจูนเดียวกันนะผม สนาม โอเคครับ เราจะไปทดสอบดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ 0 ECU กันก่อนเลยกับเจ้า Reveton เราจะมาทำการ test กันนะครับ ตอนนี้ว่าการขับหรือว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เจ้า Reveton นี้เวลาเข้าโค้งมันจะ มีอาการแบบ เรียกว่าแข็งๆหน่อยนะครับ มันไหลอยู่นะ แต่ว่าต้องคุมจังหวะดีๆนะครับ แบบเนี้ย จุดๆนี่ เป็นการเข้าโค้งที่ดีอยู่ครับดี <laughs> ตอนที่ช่วงที่ขึ้นลมเข้ามาฮะด้านบนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะมันค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ เพิ่มความเร็วให้กับตัวรถ จะหลุดไหมไม่หลุดดีแล้วโอ้ย ชนนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไร ถือว่ายังไปต่อได้ เห็นลมไหมเห็นลมกระแสลมไหม มีกระแสลมออกด้านข้างรถ กระแสลมหรือระบายความร้อนไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เป็น0 ECU ต่อมานะครับมาที่1 ECU กัน โอ้รู้สึกว่ามีความเร็วขึ้น ในช่วงที่เริ่มออกสตาร์ทมานะครับ การโค้งก็มีกำลังเพิ่มขึ้นมา เร็วขึ้นเร็วขึ้น1 ECU นี้รู้สึกว่าเร็วขึ้นมา ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็การโค้งนี่รู้สึกว่าต้องปรับหน่อยนึง ต้องเข้าเร็วนิดนึง โอ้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 อัตราการที่จะหลุดออกโค้งนี่ค่อนข้างจะมีสูงนะ แต่ก็ไหลดีนะผมว่าการโค้งการอะไรก็ขับสนุกอยู่ครับ แต่ต้อง control ดีๆหน่อย ต้องฝึกบ่อยๆอ่ะ นะ โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้น โอเค เฮ้ยเกือบหลุด ชวบ นี่ไงโอเค เอาตัวรอดไปได้นะ โอเคนี่ก็คือ1 ECU นะครับ เวลารู้สึกว่าขยับลงมาอีกประมาณไม่ถึงวิอ่ะ 0.09 ต่อมาเรามาอยู่ที่3 ECU กัน โอ้พุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะ3 ECU ว้าวว้าว แรงแรงดีแรงแรงจนจะหลุดนะเนี่ยอุ้ย เสี่ยงเลย แรงจริงเพื่อนๆแรงขึ้นมาเยอะเลย ความเร็วความแรงของรถเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็น3 ECU แล้ว แรงเหวี่ยงออกก็ค่อนข้างที่จะสูง ไม่รู้ว่าการที่ตอนช่วงเข้าโค้งถ้ามีเกจของแรงลมอยู่ เขาเรียกว่า downforce ที่ช่วยตุการกดรถอ่ะมันจะมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือหรือ support หรือเปล่าตรงนี้จังหวะแบบเนี้ย มันจะมีแรงกดรถไหมนะทำให้รถตัวรถไม่ค่อยหลุด นะครับ น่าอาจจะมีส่วนในหรือเปล่าที่เขาออกแบบตัวเกมมาตัวนี้มานะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งแต่ว่าลมที่เข้ามันก็หายไปนะ เวลาลดลงมานะครับเป็น1นาที18วินาทีนะครับ เรามาต่อกันที่ 5 ECU กันเลย ความแรงสุดๆแล้วตอนนี้ 5 ECU โว้โหพุ่งออกมาเยอะเลย อุ้ย ตอนโค้งโอ้ยมันกำลังมันเยอะ จังหวะนี้จะคุมไม่อยู่นะ อุ้ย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 โอ้ย อาหาเอาเรื่อง และถนนมันแคบด้วยไง โหย เปอร์เซ็นต์โอ้ยโอ้ย โอ้ยเวียงไป พอได้พอได้ <laughs> โอ้ยอันนี้ หลุดออกไปหน่อยเลย นะ ต้องดิฟขึ้นแดงเลยอ่ะเพื่อที่จะหยุดไม่ให้มันหลุดอ่ะ โอ้ย เหมือนนิดนึง แรงลมสะดุด <laughs> แรงครับแรงแรงโอ้โห 5 ECU นี่แรงเลย โอ้โหจบไปที่1นาที16วินาทีนะครับโอ้เวลาค่อนข้างที่จะใช้ได้ใช้ได้ ต่อมาเป็นการเทียบความเร็วนะครับตั้งแต่0 1 3แล้วก็5 ECU ต่อมาเราก็มาทำการขับขี่ในสนามอื่นกันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นสนามที่มีความกว้างเยอะกว่านะครับผม เวลาเข้าโค้งตรงนี้คือมันจะได้ระยะแบบตีวงกว้างไป นะ มันก็จะเหมือนกับจะไหลจะโอเคกว่านะ แต่ถ้าเกิดเจอในพื้นที่แคบก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับกับเจ้า Reveton แต่พอพื้นที่เปิดกว้าง มันทำให้ เหมือนตัวเขา จะรีดความสามารถออกมาได้เยอะนะ ตรงนี้ทางตรงเยอะๆ ดิฟกว้างๆน่าจะ ได้เปรียบตรงนี้คิดว่านะผมว่า Reveton น่าจะ ทำได้ดี โอ้นี่ก็ไหลซะแบบลงทรายไปเลย โอ้ รอบขึ้นอะไรขึ้นค่อนข้างที่จะถือว่าดีเลยทีเดียว เนี่ยมันจะปล่อยไหลตรงนี้ได้ดี โอ้นิดนึง กว้างเกินก็เหมือนจะหลุดนะ ต้องคอย control ดีๆนะครับคอย control ดีๆขับบ่อยๆมาเรามา test กันอีกสนามหนึ่งกันลองดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรสนามนี้มันก็จะมีโค้งแบบ ซ้ายขวานะครับต่อเนื่องนะครับเป็นตัว S ซึ่งก็เราก็ต้องคอย ปรับคอยเบรกดึงเบรกมือไว้ ไม่ให้หลุดเกิน โอเค พยายามนี่นะพยายามดึงเขาข้างในแล้วนะอันนี้จะเป็นผมขับที่ 5 ECU นะ มันก็เลยจะมีแรงกำลังค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ปึ๊บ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 ยังอยู่ยังได้ นี่ก็จะ โอ้มีเหวี่ยงออก โอ้ยลุยหญ้าครับลุยหญ้าไม่เป็นไรได้อยู่ เหมือนวิ่งบนหญ้าแล้ว แรงไม่ตกเหรอ ตกบางจุดนะฮะ นี่ก็ บางทีก็เบรกเยอะนะเบรกลึกหน่อยอ่ะถ้าเบรกไม่ลึกบางทีก็แบบ มันจะหลุดไง กำลังมันสูง เลี้ยงอากาศไว้ เวลาเข้าโค้งแบบเลี้ยงอากาศนี่ โอเคครับนี่ก็เป็นการทดสอบในที่ของ 5 ECU นะลองขับลองเล่นนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบระบบนะครับกับเจ้า Reveton ถ้าถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงนะครับในรุ่นของเขาก็คือคลาสสปอร์ตเป็นรถที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ยาวๆกันเลยนะครับรถคันนี้ แต่ก็อย่าลืมว่า ต้องหัดขับนะครับซ้อมขับนะครับบ่อยๆให้ชินนะครับเพราะว่าตัวรถค่อนข้างที่อาจจะดูเหมือนจะเข้าโค้งแข็งๆหน่อยแล้วพอเข้าโค้งปุ๊บมันก็จะ ถลายลื่นออกไปแล้วก็บางทีอาจจะทำให้เราหลุดโค้งไปก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันเราปรับได้นะครับอยู่ที่เราก็จูนหา แล้วก็ค่อยๆปรับหานะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ control แล้วก็ ขับได้อย่างสนุกสนานแน่นอนผมว่านะครับผม กับสำหรับเจ้า Reveton นะครับผม ก็มีไว้ก็ดีเป็นหนึ่งใน7คันที่ใช้งานนะครับ สำหรับ ใครๆหลายๆคนที่ต้องการรถในคลาสของสปอร์ตนะครับรถดีๆสักคันหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าขับแล้วไม่ถูกใจอาจจะปล่อยข้ามไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรให้มาทำการทดสอบทำการ test ดูก่อนนะครับถูกใจก็ค่อยสุ่มต่อไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านครับขับคันไหนสนุกก็เอาคันนั้นนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับใครสนใจเติมเกม Racing Master นะครับเชิญได้ที่ ZGOTH นะครับบริการเติมเกมออนไลน์ Racing Master ตลอด 24 ชั่วโมงทักไปหาพี่แอดมินได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ